อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮี สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ni no Kuni นะครับเดี๋ยววันนี้หมีจะพามาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับเตโตนะครับ เพราะว่าก็มีหลายคนขอให้ทำแบบ สำหรับ patch ใหม่เนาะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยหมีเคยทำแล้วแหละ แต่อันเก่าเนี่ยมันยังปลดไม่หมด เดี๋ยวหมีจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเอ่อเรื่องดาวด้วยเนาะ เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องดาวของเตโตแบบ แน่นๆน่ะ ยังงงๆอยู่เฮ้ยมันจำเป็นแค่ต้องต่อครบหรือว่าต้องเอาดาวหรือเปล่า ส่วนใหญ่หมีก็ต่อครบหมดแล้วแหละ แต่ว่ามีหลายอันที่ยังไม่ปลดก็เยอะอยู่ เพราะว่าบางอันเนี่ยมันเสียเวลาไปปลด แต่เดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะ บางอันอันไหนที่หมียังไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวหมีจะแปะรูปภาพให้ดูด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆเอ้ยอันนี้เปิดแล้วในอนาคตอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็มาเปิดของหมีดูได้เนาะ ก็ว่าเดี๋ยวหมีจะลงให้รวมของอัลบั้มแผ่นนี้ไปเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เริ่มมาที่ลูกเจี๊ยบนะครับ ซึ่งลูกเจี๊ยบตอนนี้หมีจะห้าดาวหมดแล้วเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมีขออธิบายเรื่องดาวก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยยังงงเฮ้ยดาวเตโตจำเป็นต้องใส่ด้วยเหรอวะทำไมใส่แค่หนึ่งดาวสองดาว status หนึ่งดาวกับห้าดาวไม่เห็นจะต่างกันเลย จริงๆอ่ะมันต่างนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมากดคำตรงซ้ายเห็นนะตรงซ้ายล่างเห็นคำว่า stat สำเร็จปริศนาแสดงผลอยู่เพื่อนๆเห็นคำ question mark นะให้เพื่อนๆกดอ่าพอเพื่อนๆกดเห็นไหมครับมันจะมีหนึ่งดาวสองดาวสามดาว stat พวกนี้เกิดขึ้นมาจากถ้าเราปลดเตโตของอันนี้ของลูกเจี๊ยบเนี่ย หนึ่งดาวหมดก็หมายถึงว่าเราลงแค่หนึ่งดาวหมด ถ้าเราลงเตโตทุกชิ้นเนี่ยสองดาวหมดมันก็จะขึ้นเป็นสองดาวเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวหมียกตัวอย่างให้ดูเห็นไหมเห็นไหมของหมีห้าดาวหกดาวหกดาวหกดาว หมีมีหกดาวสามชิ้นเนี่ยแต่ถ้าเกิด หมีเนี่ยอันเนี้ยห้าชิ้นห้าดาวเห็นไหมถ้าตรงเนี้ยหมีหกดาวมันจะกลายเป็นหกดาวเลยก็คือสุดเลย เห็นไหมครับมันจะปลด status เห็นไหมห้าดาวมันจะขึ้นอยู่ว่าการใช้งานเห็นไหมบวกพลังต่อสู้อันนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ส่วนเตโตปลดก็คือเตโตบด แต่ว่าถ้าเกิดเราปลดดาวด้วยมันจะยิ่งเพิ่มสำหรับเพื่อนๆหลายคนไม่รู้นะบางคนเข้ามาเห็นป่ะมันจะเป็นเครื่องหมายแบบเออ เครื่องหมายตกใจอ่ะตัวสีแดงเห็นป่ะแล้วมาเตโตตรงนี้มันจะขึ้นตัวสีแดงให้เพื่อนๆเอาไปใส่ครับมันคือมันแจ้งเตือนว่าคุณสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มพลังต่อสู้ได้อ่า หลายคนถามหมีนะว่าโอ้เตโตม่วงอะกับเตโตเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแบบดาวเท่ากันดีกว่า นี่สี่ดาวโอ้นี่ห้าดาว แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวให้ดูดาวก่อนจะได้ไม่งงอ่าสามดาวเฮ้ยแต่อันนี้มัน อันนี้มันส้มอ่ะ เดี๋ยวต้องหาอันที่เหมือนกันก่อนนะครับ อ่าดูอันนี้เลยครับดาวเหมือนกันเห็นไหม จะเป็นเตโตสีไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นอันนี้คือไทยเดียวกันเห็นไหมครับ เป็นตัวสี่เหลี่ยมแต่ว่าห้าดาวเหมือนกันเห็นไหมตัวสีม่วงพลังต่อสู้จะเยอะกว่านิดนึงสีม่วงอ่ะมันจะมากกว่าตัวสีส้มนิดนึงแต่ก็ไม่ต่างกันมากครับแต่ว่ามันก็มากกว่านิดนึงเนาะ ก็อันนี้เตโตอันแรกนะครับก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเริ่มเข้าใจแล้วว่าเพื่อนๆต้องไปไล่ทำให้หมดนะครับ คือแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆพยายามปลดเนี่ยเอาแค่ดาวสองดาวอะที่ drop จากเอ่อในดันแดนมิติหรือว่าจาก quest เนี่ยพยายามปลดให้วางให้ครบให้หมดก่อน step แรกเพราะว่าถ้า step แรกเนี่ยเราปลดครบใช่ไหมครับเราจะได้ status เอ่อจากเตโตเนี่ยคูณสิบเลยของที่เราใส่แล้วพอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาเตโตสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเห็นไหมตามเครื่องหมาย question mark ที่หมีมองนะครับ ให้เพื่อนๆพยายามปลดเพิ่มไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราอาจจะแบบลงไปมีหนึ่งดาวตัวหนึ่งแต่ว่าเราหาตัวสองดาวสามดาวไม่ได้ เราก็พยายามไปหาก่อนหรือว่ากดรวมได้นะครับอันนี้คือรวมออกมาเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ ตัวไหนที่มันยังหนึ่งดาวอยู่เราก็ไล่ไปเราต้องใส่สองดาวให้หมด เหมือนกันสามดาวครับสามดาวเราก็ต้องใส่ทุกตัวสามดาวให้หมดเพื่อนๆไม่งงเนาะเหมือนกันสี่ดาวเราก็ต้องใส่สี่ดาวทุกตัวให้หมดจะเป็นสีไหนสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ต้องสี่ดาวทุกตัวอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่จริงๆแล้วคือมันสำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปลดหกดาวเห็นไหม ซี พี เพิ่มฟรีๆ พันสองร้อยอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย มันไม่น้อยแล้วเว้ยถ้าเพื่อนๆนับจริงๆอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเตโตตอนนี้มีสิบเก้าเดี๋ยวของเอ่อไต้หวันมีไต้หวันถ้ามีจำไม่ผิดนะสามสิบเก้ามั้ง สามสิบเก้าหรือสามสิบเอ็ดวะมีจำไม่แต่ประมาณนี้แหละมันมันไปหลักสามสิบกว่าแล้วอะ หมีก็จำไม่ได้หมีไม่ได้เล่นนานแล้วว่าแต่แต่ตอนที่หมีเล่นตอนนั้นมันสามสิบเอ็ดตอนนี้หมีจำไม่ได้ละไม่ได้เข้าไปดู อันนี้เหมือนกันห้าดาวเพื่อนๆก็ต้องอย่างต่ำก็คือทุกอันที่ใส่ต้องห้าดาวหมดถูกไหมฮะแล้วนี่ก็ต่อไปหกดาวเห็นไหมหมียังไม่ปลดเพราะว่าหมีขาดหกดาวอันเดียวเห็นไหมอันนี้ยังห้าดาวอยู่อันนี้น่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆตอนนี้เริ่ม get แล้วเฮ้ยอ๋อ การปลดดาวเพิ่ม status ขนาดนี้เลยเหรอ อ่าต่อไปนะครับเห็นปะอันนี้มีสี่ดาวอ่ามันก็จะแจ้งบอกเห็นปะ สี่ดาว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหมีอันนี้ห้าดาวเห็นไหมแต่ว่าจะมีอยู่ไอ้พวกนี้หมียังไม่มีห้าดาวเห็นปะอันนี้หมีจะ หมีจะเปิดให้ดูเลยอ่ะจากตัวสามเหลี่ยมหมีก็เพิ่งสี่ดาวหมีต้องทำให้ได้ห้าดาวถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องห้าดาว อันนี้หกดาวมันเกินแต่ไม่เป็นไร เห็นไหมครับว่า ห้า ดาวหมด แต่ว่าจะมี สี่ ดาวเนี่ยอยู่ประมาณ เอ่อ ประมาณ สาม ตัว ซึ่งหมีต้องไปแก้เนาะ เพื่อนๆก็หาตัว หนึ่ง ดาว สอง ดาวผสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ สอง ดาวผสม สาม ดาว สาม ดาวก็ผสม สี่ ดาว แต่อย่างที่บอกนะ สี่ ดาวผสม ห้า ดาวสุดติดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็ ห้า ดาวไปหกดาวติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถม แถมเงินกด หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ คำนวณตังค์ดีๆแล้วกันนะครับ <laughs> ใช้ตังค์เปลือง เกมนี้เป็นอะไรที่อย่างหนึ่งคือยังไงก็เปลืองเว้ย อ่าเนี่ยครับ เห็นไหมนี่หมีสามดาว เพราะว่าหมีมาติดตัวสามเหลี่ยมมันยังสามดาวตัวหนึ่งเห็นไหมตัวเนี้ย ตัวสามเหลี่ยมค่อนข้างหายาก ถ้าเกิดเพื่อนๆนะหมีแนะนำเวลาถ้าเกิดมีให้เลือกรับนะตัวห้าดาวหรือหกดาวเนี่ยให้เอาสามเหลี่ยมไปก่อนเลยครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมมันใช้เยอะสุดหมีพูดจริง แล้วสามเหลี่ยมหมีรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหายากที่สุดด้วยนะ แล้วเพื่อนๆเลือกสามเหลี่ยมเลือกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมม่วงนะ ม่วงมันจะได้ status ย้ำเยอะกว่าย้ำเลยนะ เลือกอะไรก็แล้วแต่ให้เลือกม่วงครับ เพราะม่วงมันได้ status เยอะกว่าแต่ว่าบางบล็อกเนี่ยบางบล็อกมันก็มันก็ให้ใส่แค่ส้มก็มีนะ ม่วงก็มีเพราะนั้นเพื่อนๆก็ดูความเหมาะสมให้ดีนะ อันนี้ ตอนนี้ก็คือเป็นเตโตไดเมอร์แมนนะครับ อันอันนี้เรื่องบวก status ตรงนี้ หก ดาวเนี่ยหมีไม่ต้องอธิบายแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะ get แล้วแหละ อ่าเดี๋ยวหมีจะขอเปิดไล่ให้ให้เพื่อนๆดูไปเลยนะครับ ว่ามีต้องต่ออะไรยังไงบ้างแต่ละตัวเนาะ อ่าต่อไปแพนกวินครับแพนกวินหมีก็ยังสี่ดาว เพราะว่าขาดตัวสี่ดาวอยู่สองตัว เดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บครับ อ่านี่ต่อไปตัวผีนะครับ ผีหมีก็ต่อตามนี้เลยเนาะ เพื่อนๆก็ ที่ยังติดอยู่ครับ ก็ยังเออสามารถที่จะ มาต่อตามหมีได้นะครับ ต่อไปก็ปูม้านะครับ ปูม้าก็ประมาณนี้เขาก็ยังสามดาวเหมือนเดิม อ่าต่อไปเมลอนนะครับ เมลอนหมีก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้ เห็นไหมเมลอนมันจะใช้แค่ส้ม เพราะฉะนั้นบางทีอย่างที่หมีบอกครับ เราก็ต้องมีทั้งส้มทั้งม่วง เพราะว่าเตโตบางอันเนี่ย มันใช้แค่ส้มอย่างที่หมีบอกเนาะ อันนี้หมียังปลดปลดไม่เสร็จ วิธีเวลาหมีปลดเอ่อบทหนังสือเนี่ยให้เพื่อนๆกดเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาถึงผจญภัยเพื่อนๆก็กดแค่นั้นเอง มันก็จะบอกครับ เนี่ยรู้สึกจะปลดอันนี้มั้งถ้าหมีจำไม่ผิด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้โทษโทษโทษ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ยาก หมีไม่ไหววะก็เลยยังไม่ทำเนี่ยครับ ช้างเนาะเห็นไหมไอ้กวางกวางโทษโทษ ยังปลดโอ้โหอีกเยอะมากครับ แต่ว่าคือตอนนี้ต้องมานั่งเร่งตอนนี้เร่งเวลก่อนไง เพราะว่าตามกลุ่มนำเขาไม่ทันแล้วเลยต้องรีบแล้วจะมาช้าๆไม่ได้แล้วครับ <laughs> อ่าต่อไปนะครับ จบกวางเสร็จอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมีแปะไว้ให้ดูตรงซ้ายเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปต่อตามได้นะครับเผื่ออนาคตเพื่อนๆปลดแล้ว แต่ว่าอันนี้กวางค่อนข้างปลดยากเนาะแต่ว่านี่หมีขอแปะอนุญาตแปะทางซ้ายไว้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องทำทุกคนอยู่ดีถูกไหม อ่าต่อไปก็คือกระบองเพชรนะครับ กระบองเพชรหมีต่อประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถต่อตามได้นะถ้าเกิดสำหรับบางคนที่ยัง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีดาวที่มากกว่าก็อย่าลืมมาปรับเปลี่ยนนะครับเห็นไหมมันจะขึ้น ถ้าเกิดเรามีดาวมากกว่ามันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วก็จับมาโยนใส่ได้นะครับ อันนี้ตาช้างนะครับ อันนี้หมีก็อย่างที่บอกครับ ยังปลดไม่ยังปลดไม่เสร็จเลยนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะทางซ้ายก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดหมีมานั่งรอปลดครบนะเว้ยว่าหมีจะทำไกด์คงเดือนหน้า มันนานมากจริงๆเว้ย มีเดี๋ยวขออนุญาตขอแปะช้างไว้ตรงซ้ายนี่นะครับ ปิ้งปิ้งเพื่อนๆสามารถต่อตามได้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไงอนาคตเพื่อนๆก็ต้องมาทำช้าหรือเร็วเนาะ อ่าต่อไปเหมือนเดิมครับ ต้นไม้กางเขน <laughs> ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยทำครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีขออนุญาตแปะทางซ้ายไปนะครับ ปิ้งปิ้งเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับในอนาคต จะช้าจะเร็วทุกคนก็ต้องปลดหมด อย่างบางคนอาจจะปลดสักสามเดือนหน้าก็ค่อยมากด ก็ค่อยมาเปิดคลิปหมีดูตอนหลังย้อนหลังดูเอาก็ได้ถูกไหมฮะ อ่ะต่อไปตำราใบหน้านะครับ อันนี้ก็ยังไม่ปลดเหลือ อันนี้เหลือแค่นิดเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะทางซ้ายนะครับ เป็น guideline นะ เผื่อเพื่อนๆสามารถจะต่อตามได้ เพราะว่ามีคนขอหมีเยอะอยู่ครับเตโต เพราะว่าเตโตเก่าเนี่ยหมีทำมันตั้งแต่เดือนที่แล้ว มันเป็นของ patch เก่านะ เดี๋ยวนี้มันมีอัปเกรดมาอีกสี่เนาะ หมีก็เลยขอย้อนทำให้ครบไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้ามี patch อัปเดตหน้ามันมาอีกสัก สี่ห้า อันแล้วเดี๋ยวหมีก็ค่อยอัพเป็น guide guideline สามแล้วกันนะครับ หัวใจที่เป็นรูก็ยังไม่มีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ยังไม่ครบ <laughs> ขาดอีกเยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้สักสามเดือนน่าจะครบ ตอนนี้ไว้ก่อน เอาว่ามีขออนุญาตแปะทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้ไปแปะตามได้ในอนาคตนะครับ ที่ยาวนาน หรือบางคนอาจจะเสร็จแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เอ่อคุกวงในกับ monster ข้างนอกอย่างยาวนานเนี่ยมันน่าจะครบแหละ ต่อไปตำราบ้านนะครับ แล้วมันก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันครับ ยังไม่เสร็จจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะทางซ้ายไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆจะ เผื่อผ่านไปแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยโอ้ในที่สุดก็ได้ตำราอีกสามเดือนข้างหน้าก็ค่อยมาเปิด guideline นี้มาต่อตามได้นะครับ อย่างที่บอกนะ พยายามเน้นทุกทุกอันไปสักสามดาวอย่างต่ำเนาะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนสี่ดาวห้าดาวหกดาว เพราะหกดาวปลด status เยอะนะครับ ก็พยายามไม่ค่อยทำไป แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่หมีบอกว่า guideline guideline แรกคือเราหาตำรามาก่อน แล้วเราปลดให้ครบ เนี่ยเราก็กดสำรวจเห็นไหมมันก็จะกดย้าย มันก็จะบอกวิธีไปหาครับ เราก็ทำตาม อ่า ต่อไปเป็นเน็ตลำนะครับ ซึ่งจริงๆเน็ตลำเนี่ยหมีควรจะหกดาว เอ้ยห้าดาวเว้ย แต่ว่าขาดอีกนิดเดียวเนี่ยหมีให้ดูเห็นไหมเนี่ยตัวนี้สามดาวอยู่ ส่วนใหญ่ก็สี่ห้าหกดาวหมดแล้วอะ รู้สึกหมีจะขาดสี่ดาว เนี่ยขาดตัวนี้ตัวเดียวยังหาไม่ได้ เดี๋ยวไว้ค่อยลงเน็ตลำครับ แต่นี่มีสอนวิธีอัพดาวไว้แล้วเนาะ เพื่อนๆก็ถ้าฟังมาถึงตรงนี้น่าจะ get นะ อันนี้ก็คือตาต่อตามหมีได้เลยครับ อ่า ต่อไปก็คือเตโตน้ำบอสดินแดน โกเลมพี่พี่พี่โกเลมหัวใจยักษ์ใหญ่ของเรานี่เองเกี่ยวไหมเนี่ย เนี่ยครับ ก็ต่อตามหมีได้เลยนะครับ แต่นี่ก็อย่างที่บอกหมีต่อให้ครบก่อนก็เอาสองดาวไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปไล่ทำ เพราะว่า skill น้ำอ่ะของบอสตัวนี้ เอ้ย skill ดินไอ้แกรนวิตี้อ่ะหมีบอกว่าแรงมาก ที่เรียกว่าสิบมันแรง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง บอกเลยนะบูมทีเดียวอ่ะทั้งคนอ่ะ monster พวกธาตุไฟ เอ้ยพวกพวก monster น้ำเนี่ยเละครับ บอสนี่หูกระเจิงอ่ะ ยังไงไอ้ยังไงเดี๋ยวหมีว่าจะลงยาวอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยๆอัพดาวไปเนาะ อ่ะต่อไปโอโรจินะครับไวคาเน็กนะครับผมเจ้างูปีศาจนี่เองงูหรือจะภาษาบ้านเราเรียกพญานาคสามเสียนก็ได้ครับแล้วแต่นะ อันนี้ก็คือที่หมีต่อเสร็จแล้วก็เพื่อนๆต่อตามได้นะครับ อ่าต่อไปเป็นตะเกียงของผู้รับใช้อันนี้ค่อนข้างง่ายเพื่อนๆไม่น่ามีปัญหาเนาะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมีขอ ให้เพื่อนๆดูไปเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดติดอะไรขึ้นมาก็มาต่อตามได้นะครับ อ่าต่อไปอันสุดท้ายอันนี้หมียังไม่เสร็จ แต่ว่าหมีขาดอยู่แค่ประมาณสี่ตัวเห็นไหมครับ เนี่ย ไม่มีขาดตัวนี้แต่ว่าหันขวาหันขวาเนี่ยหมีเอามาลงตรงขวาเห็นป่ะแล้วมันจะเป็นทางยาวเราเอาตัวยาวลงหนึ่งแล้วก็ตัวยาวลงสองแล้วก็ตัวยาวลงสามเห็นป่ะขาดอีกสี่ตัวแค่นี้เสร็จเลยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะทางซ้ายให้นะครับเผื่อเพื่อนๆแบบเออดู ที่หมีขาดเอ้ยดูมันยังงงอยู่อะไรแบบนี้ก็ดูตามนี้ได้เลยครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการต่อเตโตนะครับก็ อันนี้ก็เป็น guideline สองนะครับที่หมี ที่หมีทำออกมานะครับก็ อัพ patch สำหรับปัจจุบันเลยนะสำหรับเตโตทุกตัวเลยสิบเก้าตัวนะ patch ตอนนี้นะครับก็บางอันหมีก็ต่อเสร็จแล้วแหละแต่ว่าอันยังก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าจริงๆมันไม่เสร็จมันแค่ปัญหาเดียวคืออะไรรู้ป่ะครับ คือมันต้องไปทำอ่ะไอ้จิตอย่างเงี้ยเออ ของพื้นเมืองให้ครบอ่ะบางอันโหมันใช้เวลามากครับบางอันหมีก็ต้องตัดใจไปก่อนเพราะเราต้องไปเร่งเวลก่อนถูกป่ะถ้าเรามาฟาร์มนี่นะกว่าจะครบอ่ะบางอันนะหมีดูอ่ะอย่างอย่างเออน้องๆในกิลหมีฟาร์มมีคนนึงเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ครบเลยนะแล้วเราเราปลดไปอย่างเงี้ยโอ้โหบวกพลังต่อสู้ ห้าพัน มันก็ไม่ได้คุ้มมากนะ คือหมีจะบอกว่าบางอันที่แบบว่ามันเกินไปอ่ะที่แบบเราต้องไปปลดเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มแล้วถ้าเพื่อนๆไปเพื่อนๆไปหาเนี่ยเพื่อนๆอย่างงกนะกดหม้อไปเลยหม้อเนี่ยเตรียมไปเลยครับอย่างหมีใช่ป่ะเวลาหมีไปตีหมีจะเตรียมหม้อไว้สักสามสิบอันเลยเว้ย ถ้ามีหม้อหมีค่อยไปฟาร์มจิตแต่ถ้าไม่มีหม้อหมีก็ไม่ไปนะมันเสียเวลาเราไปฟาร์ม เนี่ยหาตังค์อย่างเงี้ยรวยกว่าเยอะเลเวลก็พุ่ง เออเดี๋ยวว่าจะลากสองกลุ่ม โหตรงนี้บอกเลยไวมากฮะสุดๆเงินรวยมากว่าเออ เอ็ก พี ก็ไวมากแต่ว่าเออเราต้องไหวด้วยนะ monster เก้าสิบเจ็ดค่อนข้างโหดมากครับไม่โหดธรรมดาโหดเหี้ยมอำมหิตเลยแหละผิดมนุษย์เลยแหละ monster บอกกูไม่ใช่มนุษย์ไว้เพื่อนไม่ใช่ละ อ่ะก็จบกันไปนะครับสำหรับไกด์นะครับก็ต่อเตโตสำหรับอัพ patch นี้ ทั้งหมดนะครับสิบเก้าตัวเนาะก็เผื่อจะเป็น guideline ช่วยให้เพื่อนๆนะครับผมแบบ เอ่อที่ยังแบบเฮ้ยแม่งต่อยังไงวะปวดหัวโอ้ยกู ไอ คิว สามร้อยกูยังต่อไม่ได้สมอง แปดพันสี่หมื่น เซลล์ก็เอาไม่อยู่ไม่ใช่แล้วนั่นมันใคร เดี๋ยวกูช่องเดี๋ยวกูโดนปิด <laughs> อ่ะครับยังไงก็ อ้อเดี๋ยวคลิปต่อไปหมีจะทำเป็นไอ้นี่นะครับไกด์หาตังค์นะจะมีบอกตั้งแต่หกสิบเอ็ดยันหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยเลย ซึ่งหมีหาตังค์เนี่ยได้ตอนนี้ได้วันละ สาม เอ็ม ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปพึ่งตัวรองแล้วครับตอนนี้เนาะ แต่อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนอ่ะหมีตัวหลักก็ยังไม่ค่อยไหวไปตี monster แปดห้าโอ้ตายช้ามากแต่ตอนนี้หมียิงทีสองทีตายหมดเลยไงมันก็เลยแบบ มันน่าฟาร์มมาก อ่ายังไงก็ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มาติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะบางบางคนมาเจอหมีอยู่ในเกมอ่ะโอ้โหที่เคออสเอ๊ะจำหมีจำชื่อไม่ได้โทษนะบางคนก็บอกโอ้ยขอบขอบคุณมากอุตส่าห์ตามตามงานหมีตลอดโอ้หมีขอบคุณชื่นใจมากเลยครับ แล้วเสร็จแล้วก็กระโดดกระทืบหมีอีก <laughs> ขอบคุณมากเลยอ่าอย่าหยอกหยอกมันขำๆเคออสอ่ะเจอหมีก็ฆ่าได้หมีหมีไม่ค่อยซีเรียสจริง คือ ตายมันไม่มีอะไรเสียเว้ยหมีพูดถูกป่ะเราไม่มีความจำเป็นต้องหัวร้อนเลยเว้ย นอกจากว่าถ้าเราไปฆ่ากันข้างนอกเออ ติดแดงอย่างเงี้ยเอออันนั้นละเจ็บครับอ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามเดี๋ยวก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการสอน guideline เกี่ยวกับการหาตังค์นะครับตั้งแต่เลเวลหกสิบเอ็ดถึง อ่าเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ guide guideline นี้ในการเล่นให้จบกูเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวมันจะตีกูตายเลยโหดมาก ไม่ลองมาสองกองครับถ้าเกิดกองเดียวก็ชิวๆนี่สองกองโอ้โหเจ็บมาก คือจะบอกว่าทุกครั้งที่ลากแทบตายตลอดอ่ะ อ่าครับโอเคครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วก็แล้วเจอกันนะครับ